ปี 2026 ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Suzuki Fronx เมื่อ crossover ขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้ได้รับการยกระดับทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีทำให้ไม่ใช่แค่รถรุ่นรองในตลาดอีกต่อไป แต่กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความคุ้มค่าและสไตล์ที่โดดเด่น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกที่ทำให้ Fronx ดูแตกต่างจากเดิมอย่างชัดเจนเส้นสายตัวถังโดดเด่นและโค้งมนขึ้น ขณะที่ส่วนหน้าได้รับการดีไซน์ใหม่อย่างรอบคอบ ไฟหน้ารูปทรงแหลมพร้อมไฟ LED และไฟเวลากลางวัน DRL มอบภาพลักษณ์ทันสมัยทุกมุมมองกระจังหน้าและโครเมียมขอบเพิ่มความหรู ขณะที่ตัวรถมีความสูงและระยะใต้ท้องที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางขรุขระทำให้ Fronx กลายเป็นรถคนเมืองที่ไม่กลัวหลุมหลบหรือถนนชำรุด เมื่อหันมาดูด้านข้างล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 16-17 นิ้ว ตามรุ่น ถูกออกแบบให้รับกับแนวตัวถังได้อย่างกลมกลืน พร้อมหลังคาทรงคูเป้หรือทรงยกสูงเล็กน้อย ขึ้นกับรุ่นย่อย ทำให้ Fronx ดูมีบุคลิกเฉพาะตัวมากขึ้นไม่ใช่แค่รถยอดนิยมทั่วไปแต่เป็นรถที่เห็นแล้วจำได้ทันที ด้านหลังยังคงความเรียบง่ายแต่ใส่รายละเอียดให้ดูพรีเมียม เช่นไฟท้าย LED ดีไซน์เรียวบางและคิ้วโครเมียมเชื่อมต่อเรียงยาว เพิ่มความรู้สึกกว้างและสง่างาม เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารของ Fronx 2026 จะพบว่ามีการยกระดับแบบก้าวกระโดด ห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งแผงคอนโซลและวัสดุ ใช้วัสดุ soft touch หนังเทียมและโครเมียมแต่งลายให้ดูหรูหราขึ้น เบาะนั่งให้ความรู้สึกสบายมากขึ้นโดยเฉพาะเบาะคู่หน้า ปรับไฟฟ้าในรุ่นท็อปด้านหลังแม้จะค่อนข้างกระชับแต่ผู้โดยสารสูงราว 180 เซนติเมตร ก็ยังนั่งได้อย่างไม่อึดอัดส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความจุราว 300-310 ลิตร เมื่อพับเบาะ 60 ต่อ 40 จะเปิดพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกมากเหมาะทั้งเดินทางและใช้งานประจำวัน ด้านหน้าจอ Infotainment ถูกอัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รุ่นท็อปมาพร้อมจอสัมผัส 9-10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงที่ให้ความรู้สึกคุ้มค่าเกินราคา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่องแอร์หลัง และจุดเชื่อมต่อ USB รอบคันช่วยเติมเต็มความสะดวกในชีวิตประจำวัน หลังคาแบบซันรูฟหรือหลังคากระจกในรุ่นพิเศษช่วยเพิ่มสัมผัสความหรูให้เห็นได้ชัดแม้ในรถขนาดกระทัดรัด สิ่งที่หลายคนจับตามองคือขุมพลังของ Fronx 2026 รุ่นใหม่มีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบปกติและแบบ Mild Hybrid 1.5 ลิตร ซึ่งให้กำลังสะดวกต่อการใช้งานในเมืองและทางไกล เครื่องยนต์ธรรมดาให้แรงบิดและการขับขี่ที่มั่นใจ ส่วนรุ่น Mild Hybrid ช่วยในเรื่องความประหยัดและการตอบสนองช่วงออกตัว การใช้งานจริงในเมืองพบว่าการขับขี่คล่องตัวและประหยัดน้ำมัน ขณะที่บนถนนทางไกลสามารถรักษาความเร็วได้ดีแม้จะไม่ใช่รถแรงแบบสปอร์ตโดยแท้จริง แต่ให้ความสมดุลที่ลงตัว ระบบช่วงล่างของ Fronx ยังคงเสริมจุดแข็งของ Suzuki คือความคล่องตัวและความนุ่มนวล แม้ในสภาพถนนไทยที่ไม่เรียบเสมอ ช่วงล่างหน้าแบบแมคเฟอร์สันและหลังแบบ torsion beam ถูกปรับจูนใหม่ให้รองรับการขับทั้งในเมืองและเลียบทางหลวง พวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักที่เหมาะสม ทำให้ขับง่ายโดยไม่ต้องออกแรงมาก และจอดง่ายในที่แคบทำให้ Fronx เหมาะมากกับชีวิตเมืองไทย ความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจใน Fronx 2026 ทุกรุ่นมาตรฐานมาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่ ระบบเบรก ABS มี EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ ESC ในรุ่นกลางบอลมีถุงลมด้านข้าง และม่านถุงลมเพิ่มเติม รวมถึงระบบช่วยรถขึ้นทางลาดชัน Hill Hold Control ซึ่งไม่ธรรมดาสำหรับรถขนาดนี้ในการทดสอบบางประเทศ Fronx ได้คะแนนความปลอดภัยระดับ 4 ดาวใน JNCAP ซึ่งยืนยันมาตรฐานระดับสากลของรถรุ่นนี้ เรื่องความคุ้มค่า Fronx 2026 ถือว่าทำได้ดีมากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เพราะแม้จะมีราคาที่เริ่มต้นไม่สูงมาก แต่ให้ฟีเจอร์หลากหลายที่มักพบในรถราคาสูงกว่า ทั้งระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีเชื่อมต่อและดีไซน์หรูหลายคนจึงมองว่า Fronx คือหนึ่งในรถที่คุ้มค่าเกินราคาสำหรับการใช้งานจริงในเมืองไทย ถึงแม้จะมีข้อจำกัดบ้าง เช่นพื้นที่เก็บสัมภาระอาจไม่เยอะเท่ารถ SUV ขนาดใหญ่และสมรรถนะอาจไม่แรงเท่ารถกระบะหรือรถ SUV ใหญ่แต่สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน Fronx 2026 คือรถที่ถูกออกแบบมาอย่างสมดุล ตอบทุกโจทย์ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับมือใหม่ครอบครัวเล็กหรือคนเมืองที่ต้องการรถ SUV ที่ใช้งานง่ายประหยัดและมีสไตล์ โดยสรุปแล้ว 2026 Suzuki Fronx คือการก้าวขึ้นของแบรนด์ Suzuki ในตลาดรถ SUV รุ่นเริ่มต้น ที่ไม่เพียงแต่ขายในด้านราคาถูกหรือชื่อเสียง แต่เป็นรถที่มีความครบเครื่องทั้ง ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า ถ้าคุณกำลังมองหารถคันแรก หรือรถคันใช้ในเมือง Fronx 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแท้จริง